ร้อยแล้วนะครับมีน้ำในโอ่งไว้เรียบร้อยแล้วหรือผักนะครับดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่ด้านขวามือของกองอำนวยการยังไงแล้วต้องทำดอกไม้ธูปนะจ๊ะ นะครับ สำหรับท่านที่จะไปถวายสังฆทานนะครับแล้วก็จะมี ชุดสังฆทานนะครับแล้วก็ใต้ที่โยมแล้วก็
แวะซื้อของก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแวะซื้อของ
มาบ่อยไหมวัดพะโคะ
ก็บ่อยเหมือนกันนะคะ
บ่อยบ่อยเหมือนกัน
ขายไม่ดีเลย
เพราะ
ช่วงนี้ไม่มีคนเลย
มีคนเลย มีทัวร์ลงบ้างไหมครับ
ไม่มี
ก็ตามที่ เกิดโรคระบาดหรือโรคโควิด -19 หรือว่าโคโรนานี้
ครับ ครับ
ทางวัดก็เขาเรียกว่ามีผลกระทบไหมก็มี
ครับ
เช่นก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ญาติโยมก็ตามที่รัฐบาลมีคำสั่งว่าไม่ให้ พี่น้องประชาชนออกจากบ้านเพื่อ อยู่แต่ในบ้านวัดพระโคก็มี เขาเรียกว่าญาติโยมก็ไม่ได้มา น้อยมากถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าย้อนไปสมัยก่อนก็เยอะ
ครับ
ยิ่งช่วงเมษาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแต่ปีนี้เราต้องเข้าใจ
ครับ
ปัจจุบัน ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกคนทุกคน ได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก็ขอให้เราเนี่ย ได้ระมัดระวังตัว ตามที่นโยบายของทางรัฐบาล ให้พี่น้องได้อยู่ในบ้านอันนี้ความปลอดภัย ทางวัด ก็ช่วงนี้ไม่มีคน มีก็ปรับปรายเช่นวันธรรมดาก็ไม่มีคน
ครับ
ยิ่งเสาร์วันนี้ก็มีกันประมาณไม่ถึง10คน
ครับ
นี่คือผลกระทบแต่ว่าก็เอาแหละเราก็ถือว่าไม่ใช่เฉพาะวัดพระโคะวัดเดียวก็เรียกว่าทั่วโลก หรือทั่วประเทศที่ มีเหตุการณ์เช่นนี้แต่สิ่งสำคัญก็คือให้กำลังใจ ให้กำลังใจใครให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาล
ครับ
ที่เขา รักษาเราคนที่เขาไม่เคยรู้จักมักคุ้นมักเคยก็ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องแต่เขาก็รักเหมือนพี่เหมือนน้องเนี่ยคือให้กำลังใจ คุณหมอและก็พยาบาลมีอะไรก็ ให้ญาติโยมได้ส่งกระแสจิต ส่งกระแสจิตไปให้กับคุณหมอและก็พยาบาลบ้างอย่างนี้เป็นต้นให้กำลังใจทุกคนแหละแล้วก็ต้องสู้ไปด้วยกัน อย่างนี้วัดก็ผลมีกระทบไหมก็มีกระทบแต่ก็ขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยประชาชนก่อนที่พี่น้องหาเช้ากินค่ำอย่างนี้เป็นต้นทางวัดก็พออยู่ยังอยู่ได้ พออยู่ได้อยู่ก็ไม่ได้นั้นอะไรอย่างเนี้ย อันนี้ก็ฝากเอาไว้ก็ในที่สุดนี้ ก็อาตมาก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ตลอดถึงขอบารมีของหลวงปู่ทวดบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลนี้จงคุ้มครองให้ คณะญาติโยมพุทธบริษัทและพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศตลอดถึง ทั่วโลกได้พ้นวิกฤตโรคระบาด โรคนี้ไปให้ได้พร้อมกันไปด้วยกันด้วยความรักด้วยความสามัคคีและก็ขอให้พี่น้องเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ถู